ตัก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 ไอ้เจ๊ ตัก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 อืม นิดนิดหน่อยหน่อยแฟนคลับก็เอา เขาบอกไม่เห็นพี่ฟ้าเลย ให้เห็นแค่นี้อ๋อติ่งหูป่ะ ให้เห็นแค่นี้
The South, the South, the most famous thing is the food. The food here is so good.
ให้เขาดูหน่อยนะ
ได้ยินไหม
อะไร
เขาเสียงมันชัด
อะไร
พลาดไปแล้วคุณณวัฒน์เขาเพิ่งจะบอก
อะไรอ่ะ
I love you ไป เป็นเป็นเป็นไอ้ British accent เอาใหม่ say again.
Bottled water. Bottled water. Bottled water. ชลคุณ I love you.
ปวดหัว คุณผู้ชม เหม็นมาก
มันเหม็นมากหนู
เดี๋ยวเอากระจับมาเสิร์ฟเลย อันนี้เขาแต่งกันมาแล้วฮะ อืม ป้านี่แต่งกันมาหมดกันหมดแล้วนะ
อ๋อเหรอ
ใครยังไม่แต่งหน้าคะ ใครใครยังไม่แต่งหน้าไปไปไปที่ไปโรงแรมเสร็จแล้วไปแต่งหน้าก่อน
ของโปรดบินฟ้า เหรอคะ
อ้าวขอบคุณ
โอเค
อันนี้เขาเรียกว่า
โอ้ thank you ค่ะ
กลือโป๊ะ
ไหนมามีชิม ชิม อืม
อ้าวทำ เป็นแม่บ้านทำให้เขาหน่อยสิ เอานี่ด้วย เอานี้ใส่เข้าไป บัตรสามร้อยพิมพ์มาโอ้เนี่ยมันมีแค่นี้เองอ่ะใส่ไปอีก เพราะนี้เขาแต่งกันหมดแล้วครับ
Okay.
แต่งมาจากบ้านดีๆ ดูสิกวาดเหมือนขยะเลย ไม่กินไม่กินผักอีก โอเค เอาเอาซ่อมไปด้วย บ้า แบตจะหมดแล้วนะครับ บัตรยืนสามร้อย บัตรยืนสามร้อยไม่มีใครเลยไม่มีใครสนใจเลย หาไปทางไหน ฮะเดินมีเดินชมด้วยเหรอไม่ไม่ชมแล้วนะไปกลับเถอะ <laughs> รอ <laughs> ขอของมา เออของของเหลือ
Okay.
ชาลอต ชาลอต เปล่า เปล่า ไอ้ไปนู่น <laughs> พี่ชากระจับ <laughs> บัตรยืนจะหมดแล้วนะให้สามร้อยคนเอ้ยให้สองร้อยคนเท่านั้น ให้สองร้อยคนเท่านั้น อาจจะถ่ายรูปเชิญ standby อ่ะอ่ะอ่ะแชมป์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  สองห้าเก้าบัตรมีบัตรยืนด้วยนะ
สามร้อยใช่ไหมครับ
สามร้อย
อ้าวทุกคน